เวลาที่เราได้ยินคำว่าธรรมบัญญัติหรือว่ากฎของพระเจ้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเรานึกถึงอะไรกันครับ สำหรับหลายๆ คนเลยนะ ภาพที่ขึ้นมาก็คือ list ยาวๆ ที่เขียนว่าต้องทำกับห้ามทำใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองมองเรื่องนี้ใหม่กันหมดเลยครับ เราจะเปลี่ยนมุมมองจากกฎที่ดูแล้วน่าหนักใจ ให้กลายเป็นแผนที่ที่นำทางเราด้วยพระคุณครับ ผมนึกถึงเรื่องของสมาชิกคริสตจักรคนหนึ่งที่เคยคุยด้วยเลยครับ คือเขาอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะ แต่ความรู้สึกที่ได้เนี่ยมันเหมือนกับพนักงานที่กำลังรอรับคำสั่งจากเจ้านายที่เคียบมากๆ พอเปิดพระคัมภีร์ปุ๊บคำถามแรกที่ขึ้นมาในใจก็คือ วันนี้จะมีอะไรห้ามทำอีกเนี่ย กลายเป็นว่าพระวจนะของพระเจ้ากลายเป็นภาระไปซะงั้นเลยครับ ไม่ใช่สิ่งที่ให้ชีวิตชีวา หรืออีกมุมหนึ่งนะที่ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือบางคนเปรียบการอ่านพระคัมภีร์เหมือนกันโดนตรวจข้อสอบเลยครับ ยิ่งอ่านก็ยิ่งเจอแต่ข้อผิดพลาดของตัวเอง ยิ่งรู้สึกแย่ ซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกของหลายคนเลยนะ ที่รู้สึกเหมือนกับว่า ธรรมบัญญัติมีไว้เพื่อคอยจับผิดเราอยู่ตลอดเวลา แล้วไอ้มุมมองดั้งเดิมที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วในช่วงแรกเริ่มเนี่ยธรรมบัญญัติถูกเข้าใจว่าเป็นอะไร ในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ เปาโลเปรียบธรรมบัญญัติไว้เหมือนครูในสมัยโบราณ ซึ่งคำว่าครูในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ครูแบบที่เราคิดกันตอนนี้นะครับ แต่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงที่เข้มงวดมาก มีหน้าที่ดูแลลูกของพวกขุนนาง พาไปส่งที่โรงเรียน คอยควบคุมให้อยู่ในระเบียบวินัยเป๊ะๆจนกว่าเด็กคนนั้นจะโตเป็นผู้ใหญ่ คือบทบาทนี้มันจำเป็นนะครับ แต่มันก็เป็นแค่บทบาทชั่วคราวเท่านั้นเอง จนกว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป ใช่ครับ บทบาทนั้นมันเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมุมมองครั้งใหญ่เลย จากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ และการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันคืออะไร ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ในตอนแรกเลยเนี่ยธรรมบัญญัติทำหน้าที่เหมือนกับกระจกครับ มันจะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นความไม่สมบูรณ์ เห็นบาปของเราแบบตรงๆเลย แต่เป้าหมายของกระจกเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกแย่แล้วก็จบไปนะ แต่เพื่อนำเราไปหาพระเยซู ผู้ที่เป็นคำตอบของทุกอย่าง พอเราได้พบพระองค์แล้วเท่านั้นแหละครับ ธรรมบัญญัติก็เปลี่ยนบทบาททันที กลายเป็นแผนที่ขึ้นมา เหมือนแผนที่ของนักเดินทาง ที่ตอนแรกชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย เราหลงทางอยู่นะ แต่หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเครื่องมือที่นำทางเราไปสู่จุดหมายที่ถูกต้อง แต่การเปลี่ยนแปลงมันยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มันลึกไปกว่านั้นอีก คือมันเปลี่ยนจากแค่กฎเกณฑ์ไปสู่ความสัมพันธ์เลย คือถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ย เราจะเห็นแค่ข้อบังคับอย่างเช่น ต้องไปโบสถ์วันอาทิตย์ ซึ่งถ้าคิดแค่นั้นมันก็อาจจะกลายเป็นแค่พิธีกรรมที่ทำไปงั้นๆได้ แต่พอเรามองให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่า เฮ้ย นี่มันคือช่วงเวลาที่เราจะได้ฟื้นฟูตัวเองกับพี่น้องคนอื่นๆ ของพระเจ้านะ คือเบื้องหลังทุกข้อปฏิบัติเนี่ย มันมีคำเชิญให้เราเข้าไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าซ่อนอยู่ครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วการเปลี่ยนมุมมองที่มันลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อะไรคือตัวการที่ทำให้เรามองเห็นธรรมบัญญัติในมุมใหม่แบบนี้ได้ อาจารย์เปาโลให้คำตอบที่น่าทึ่งมากๆครับ ท่านบอกว่าถ้าเราอ่านธรรมบัญญัติตามตัวอักษรไปเฉยๆเนี่ยนะ มันจะนำไปสู่ความตายฝ่ายวิญญาณ เพราะมันจะคอยแต่ชี้ความผิดของเรา แต่พระวิญญาณต่างหากที่ให้ชีวิต ใช่แล้วครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละ คือผู้ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เป็นไปได้ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานยังไง หลักๆ เลยก็จะมีอยู่2อย่างครับ อย่างแรกเลยคือพระองค์จะทรงเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราทำให้เรามองทะลุตัวอักษรที่เห็นเนี่ยเข้าไปถึงหัวใจและความรักของพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังได้ มันเหมือนเวลาที่เราอ่านจดหมายจากคนที่เรารักมากๆอะครับ เราไม่ได้อ่านแค่ตัวหนังสือ แต่เรารับรู้ถึงความรักที่อยู่ในนั้น และอย่างที่สองพระองค์ทรงให้ใจที่อยากเชื่อฟังกับเรา คือมันไม่ใช่การบังคับจากข้างนอกอีกต่อไป แต่เป็นการสร้างความปรารถนาจากข้างในให้เราอยากเดินตามทางของพระองค์ ด้วยความเต็มใจของเราเอง ทีนี้พอพระวิญญาณทำงานในใจเราแบบนี้แล้ว แล้วชีวิตประจำวันของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ยังไง เราลองมาดูในภาคปฏิบัติกันดีกว่าครับ เราน่าจะเคยได้ยินคำสั่งนี้กันบ่อยๆ ในพระคัมภีร์นะครับ ที่ว่าจงเป็นเหมือนพระเยซู พอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับหลายคนนะความคิดแรกที่เข้ามาคือ โอ้โห เป็นไปไม่ได้หรอก เรายังห่างไกลจากจุดนั้นตั้งเยอะ แล้วสุดท้ายก็ท้อแล้วก็ล้มเลิกไป นี่แหละครับ คือตัวอย่างสุดคลาสสิกของการเข้าใจธรรมบัญญัติแบบผิด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ลองนึกภาพตามนะครับ มีพ่อกับลูกชายคู่หนึ่งกำลังจะไปปีนเขาด้วยกัน ก่อนที่จะเริ่มเดินทาง พ่อก็ชี้ไปที่ยอดเขาสูงลิบๆเลย แล้วก็บอกกับลูกว่า ลูกเอ๋ย นั่นแหละคือเป้าหมายของเรา พอเด็กคนนั้นมองไปที่ยอดเขาที่มันสูงตะงาน เขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเลยครับ พ่อมันสูงขนาดนั้นเราจะไปถึงได้ยังไง ความรู้สึกของเด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ต่างจากความรู้สึกของเราหลาย ๆ คนเลยนะครับ เวลาที่ต้องเจอกับมาตรฐานของพระเจ้าที่ดูเหมือนจะสูงเกินเอื้อม แต่คำตอบของพ่อในเรื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ พ่อไม่ได้บอกให้ลูกรีบปีนไปให้ถึงยอดเขาด้วยตัวเองนะ แต่พ่อบอกว่าแค่เดินตามรอยเท้าพ่อมาก็พอแล้ว เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่ยอดเขา แต่คือการเดินทางไปกับพ่อต่างหาก พระเจ้าไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบจากเราในทันทีนะครับ แต่พระองค์เชิญให้เราค่อยๆเดินไปกับพระองค์ทีละก้าว ดังนั้นคำว่าจงเป็นเหมือนพระเยซู จึงไม่ใช่ภาระที่ต้องทำให้เสร็จ แต่เป็นคำเชิญให้เรามาร่วมเดินทางนี้ไปด้วยกัน พอเราเข้าใจหลักการนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมองคำสอนที่ดูเหมือนจะยากๆอย่างคำเทศนาบนภูเขาในมุมใหม่ได้เลยครับ ไอ้คำสอนที่ว่าแค่เกลียดในใจก็เท่ากับฆ่าคนแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตัดสินเรานะครับ แต่มันคือคำสัญญาว่า พระองค์จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราจากข้างใน ด้วยพลังแห่งความรักและพระคุณของพระองค์เอง เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับอาจจะสรุปได้ด้วยเรื่องราวที่มาจากหัวใจของคนคนหนึ่ง ผมอยากจะปิดท้ายด้วยเรื่องเล่าเรื่องนี้ ที่ผมว่ามันสะท้อนทุกประเด็นได้ดีมากๆเลย เรื่องมันมีอยู่ว่ามีลูกสาวคนหนึ่งครับที่รู้สึกมาตลอดชีวิตเลยว่า แม่ของเธอเนี่ยเอาแต่บ่นเอาแต่จู้จี้ เอาแต่ตำหนิเธออยู่ตลอดเวลาสำหรับเธอแล้วคำพูดของแม่เป็นเหมือนเสียงที่น่ารำคาญเท่านั้นเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอไปเจอไดอารี่เล่มเก่าๆของแม่เข้า แล้วพอเปิดอ่าน เธอก็ได้เจอกับข้อความที่เปลี่ยนมุมมองของเธอไปตลอดกาลเลยครับ ข้อความแรกที่เธออ่านเขียนไว้ว่า วันนี้ลูกสาวของเราเดินได้เป็นครั้งแรก แม่กังวลมากเลย กลัวว่าลูกจะล้ม แต่การได้เห็นลูกเดินได้ด้วยตัวเอง มันช่างน่ารักเหลือเกิน เธอก็เลยเปิดหน้าต่อไป แล้วก็เจออีก วันแรกของการไปโรงเรียน เห็นลูกใส่ชุดนักเรียนแล้วหัวใจมันพองโต ลูกจะอยู่ได้ไหมนะ แม่เป็นห่วงจนนอนไม่หลับทั้งคืนเลย สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นแค่คำบ่นมาตลอด มันเริ่มเผยให้เห็นภาพของความห่วงใยที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และข้อความสุดท้ายที่ทำให้น้ำตาของเธอไหลออกมา วันนี้ลูกสาวป่วยหนัก ถ้าแม่ป่วยแทนได้ก็คงจะดี แม่นั่งสวดภาวนาอยู่ข้างเตียงลูกตลอดทั้งคืนเลย ในวินาทีนั้นเองครับ ลูกสาวคนนั้นก็ได้เข้าใจในทันทีว่า สิ่งที่เธอได้ยินมาทั้งชีวิต มันไม่ใช่คำบ่นแต่มันคือภาษาแห่งความรักและความห่วงใยของแม่ต่างหาก และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจของเรา เราจะเริ่มมองเห็นว่าเบื้องหลังธรรมบัญญัติที่ดูเหมือนจะเข้มงวดและเย็นชา แท้จริงแล้วมันคือจดหมายรักจากพระเจ้า ที่เต็มไปด้วยความห่วงใยครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ ในชีวิตของเราตอนนี้ มีกฎหรือข้อบังคับอะไรบ้าง ที่เราเคยมองว่ามันเป็นภาระมาโดยตลอด แล้วถ้าเราลองมองมันด้วยสายตาใหม่ ที่ถูกเปิดออกแล้ว เราจะเห็นความรักแบบไหนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นกันบ้าง